รูปภาพนี้ครับคือช่องใส่ seed ในตอนสร้างโลกใช่ไหมผู้พัฒนาก็ได้ทำให้ผู้เล่นเข้าถึง seed ลับได้ง่ายขึ้นนะ ดูจากภาพก็มีครบทุก seed เลย ไม่ต้องไปหาให้เสียเวลาเนาะแล้วถ้าอยากเล่นปกติก็คงใส่ seed ที่ช่องข้างบนนะ Leave blank for random อ๋อ อันนี้ก็ปล่อยให้มัน blank ให้มันว่างเปล่าไป เดี๋ยวมันก็จะสุ่มเลขให้นะ อันนี้ก็ภาพสำหรับเวอร์ชันมือถือเนาะที่สามารถใส่เสียงให้ตัวละครได้ เนี่ย ผมยังติดใจกับแสงเงาอยู่เลย มันสวยเกินไปหรือเปล่าสำหรับเกมมือถือ นี่ครับ รูปแบบการโจมตีของแส้ม่วง มันดู slow slow เนาะ นี่คือภาพ GIF นะ ผมไม่สามารถปรับความเร็วของมันได้ว่ะ แต่คิดว่าความเป็นจริงเนี่ยน่าจะเร็วกว่านี้นะ แล้วดูจาก damage ที่ monster โดนแล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะน้อยกว่า Snapthorn หรือเปล่า แส้ jungle นะครับ แถมยังติดพิษได้ด้วย ไม่ใช่ว่าของจาก biome ปีศาจจะโหดกว่า biome อื่นๆหรอวะ ไม่รู้สิ อัปเดตใหม่เขาอาจจะปรับให้ Snapthorn กากลงก็ได้เนาะ biome แดงก็ไม่น้อยหน้าครับ แส้ Crimson นี่เลย จนถึงตอนนี้ดูเหมือนจะมีแส้ใหม่มา 6 ชิ้นแล้วนะ อวยสายอัญเชิญจะจัดเลยอะ ต่อมาครับเป็นคลิปที่ผู้เล่นยืนดูปลาปักกระเป้าอยู่ แล้วผู้เล่นก็ยังใส่สัตว์เลี้ยงที่เป็นปลาปักกระเป้าอีกด้วยนะ ดูไปดูมาก็คล้ายๆกับฉลามปะฉลามหรือวาฬไม่รู้แหละที่หาได้จาก หีบใต้ทะเลอ่ะมันออกแนวคล้ายๆกันเลยนะ ต่อมาเป็นเครื่องประดับที่มีลักษณะเป็นกบเขียวเนาะเป็นอ c เซสซอรี่ที่เอาไว้สวมใส่ ส่วนข้อมูลเนี่ยก็ไม่รู้อะไรเลยนะเกี่ยวกับไอเทมชิ้นนี้ ต่อมาครับเป็นคลิปที่มีไดโนเสาร์กำลังไถหญ้าอยู่ ซึ่งผมคิดว่าคงเป็นไอเทมที่เปลี่ยนให้ player เป็นไดโนเสาร์ได้ ก็คล้ายๆกับสร้อยคอที่เปลี่ยนเราเป็นหมาป่าเนาะ ต่อมาครับเป็นภาพที่น้ำในทะเลสาบเป็นสีชมพู ซึ่งปกติมันจะอยู่ใต้ดินใช่ไหม ซึ่งน้ำเนี่ยมันจะเป็นน้ำอะไรนะน้ำเอเตอร์หรือน้ำ shimmer อะไรสักอย่างเนี่ยผมลืมชื่อไปแล้ว ปกติมันจะอยู่ใต้ดิน ใกล้ๆกับ jungle มันไม่มีทางอยู่บนบกได้ครับ แล้วก็ให้สังเกตไปที่องค์ประกอบอื่นๆในภาพครับ ทะเลทรายสีฟ้า ลูกโป่งถูกปล่อยในพื้นหลัง มันคือ seed ใหม่แน่นอนครับ และมันออกจะคล้ายๆกับ seed ฉลองครบรอบ 10 ปีของ Terraria ด้วยนะ มีสัตว์เลี้ยงใหม่มาครับ นี่คือหนึ่งในการ collab เจ้าตัวนี้รู้สึกจะเป็น summon จากเกม Dead Cells ใช่ไหม summon แบบช่วยตีอ่ะ งั้นคงจะเป็นไปได้สูงว่าจะเป็น summon ใหม่นะแต่ผมค่อนข้างเอียงเอียนไปทางสัตว์เลี้ยงมากกว่า มันดูแบบโง่ๆไม่ค่อยทำอะไรได้อะ